สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องสิมาเว้าเรื่องราวของข่าวสารของทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนก็แล้วกันนะคะ FC สาวน้อย FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของข่าวสารนะคะ ที่เกิดขึ้นในแวดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เริ่มต้นจากของบอสโจก็ได้ลงไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ พี่น้อง ก็คือร่วมแสดงความยินดีกับบอสโจนะคะ พี่น้อง เพิ่นได้รับตำแหน่ง กตตร นะคะ พี่น้อง กตตร ของ สภ.โกสุมพิสัยนะคะ พี่น้อง ถือว่าเป็นตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวของตระกูลนะคะ พี่น้องก็ยินดีกับบอสโจนะคะ นั่นก็คือตำแหน่งคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานของตำรวจนะคะ พี่น้อง สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะคะ หรือตำแหน่ง กตตร นะคะ พี่น้อง นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งนะคะ พี่น้อง สำหรับข่าวสารจากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็เรื่องราวของการไปทำการแสดงนะคะ ซุมื้อนี้นะคะ พี่น้องต้องคอยติดตามรับชมเลยนะคะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ ได้มีทีเซอร์ออกมานะคะ พี่น้อง สำหรับทีเซอร์ที่ออกมานี่ก็บอกว่ายอดทะลุทะลวงอีหลี ออกมามื้อเดียวภายใน 4 ชั่วโมง 1 ล้านวิวเลยทีเดียวนะคะ ณ ตอนนี้ก็เดินหน้าต่อไปนะคะ เข้ามื้อที่ 3 ก็ปาเข้าไป 3 ล้านแล้วล่ะ ป่านนี้นะคะ พี่น้อง แอดมินบ่ทันได้เบิ่งนะคะ สำหรับมื้อวานนี้ก็ 2 ล้าน 5 ไปแล้ว คือมื้อที่ 2 นะคะ และพร้อมกันนี้บ่ว่าจะเป็นการไปทำการแสดงอยู่ไสก็ตามของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บนเวทีสิมีจอ LED ขนาดใหญ่นะคะ พี่น้อง เพิ่นเองก็สิไปเปิดทีเซอร์ตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมที่อยู่หน้างานชมพร้อมนะคะ พี่น้อง โอ้ย บอกเลยว่าหลอนกันทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะ พี่น้อง นะ ต่อไปนี้จนฮอด 17 กรกฎาคมพุ้นละนะคะ พี่น้องเนาะ เชิญติดตามรับชมสู่ผู้สู่คนก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะไปแสดงอยู่ไสก็ซ่างนะคะ พี่น้อง ท่านจะได้เห็นนะคะ พี่น้อง ไประทึกพร้อมกันหน้าเวทีก็แล้วกัน ท่านใดที่ไปรับชมหน้าเวทีนะคะ พี่น้อง บ่ได้หมายความว่ามีแต่วงสาวน้อยเด้อพี่น้อง วงสองก็มีสาวน้อยลำเพลินโชว์ เพิ่นก็เอาไปเปิดคือกันพี่น้อง สุดยอดอีหลีนะคะ พี่น้อง ไปหลอนพร้อมๆ กันก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง เรื่องราวของบ่เห็นบ่แม่นบ่มี บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากายนะคะ พี่น้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เพิ่นปล่อยทีเซอร์ออกมานี่สุดยอดอีหลีพี่น้อง สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ ให้บอกว่าอยู่ในนั้นจะมีเสียงคุณย่าสุภาพนะคะ พี่น้อง เพิ่นฮ้องแบบ โอ้ เพิ่นบอกว่า ลูกชายบ่ไหว ฮ้องแบบโหยหวนแหน่จักหน่อยเด้อ ว่าซั่นพี่น้อง เพลงกล่อมลูกพี่น้องไปฟังได้เลยเด้อสุดยอดนะคะสำหรับเสียงของคุณย่าสุภาพ นั่นคือเป็นเสียงที่บอสโจเพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นบ่เอาเสียงผู้อื่นนอกจากเสียงแม่เพิ่นเท่านั้นสำหรับเพลงกล่อมลูกนะคะ พี่น้องนอนสลาหลับตาแม่สิกล่อมนะคะ พี่น้องไปติดตามรับชมได้พี่น้อง ทุกหน้าเวทีนะคะ พี่น้องและพร้อมกันนี่ตอนนี้เพิ่นปักหมุดไว้โอ้ เพิ่นเศร้าปักหมุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสามารถติดตามรับชมได้ในช่องของบอสโจนั่นล่ะหนุ่มโจสาวน้อย เพชรบ้านแพงเนี่ยล่ะพี่น้องเขาไปเบิ่งโลดพี่น้องโอ้ยเพิ่นแชร์กันออกไปกระหึ่มนะคะ พี่น้องเรื่องเล่าวของความอาถรรพ์นะคะ พี่น้องเรื่องเล่าวของความลบหลู่เพิ่นว่าเพิ่นมีสโลแกนของเพิ่นได้พี่น้องว่าจังไดล่ะ พี่น้องอาถรรพ์ลบหลู่ นะคะ พี่น้องอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งสโลแกนนะคะ พี่น้อง นำหาว่าพอแล้วล่ะพี่น้องนะเอาตามนั่นนะคะ พี่น้องเรื่องเล่าของความน่ากลัวนะคะ มีทั้งโศกเศร้าเขาน้ำตาน่ากลัวรวมอยู่ในนั้นตลกโปกฮามีเบิดนะคะ พี่น้องในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งก็แล้วกัน ถือว่าเป็นการฝากบอกต่อกันออกไปพี่น้องจนกว่าสิฮอดวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ข่าวที่เพิ่นว่างไว้แล้วก็คือวันที่ 13 กรกฎาคม เป็นวันเกิดของอีหลาน้อยนะคะเป็นวันเกิดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพิ่นก็เลยถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการที่จะเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเปิดตัวศิลปินสู่ผู้สู่คน ก่อนที่จะลงสู่จอนั่นเองนะคะ พี่น้องก็คือวันที่ 13 กรกฎาคมเป็นวันเกิดของอีหลาน้อย เพิ่นจะไปพบปะพ่อไปพ้อ FC อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะ ส่วนมื้อปิดฤดูกาลนะคะ พี่น้องสำหรับปิดฤดูกาลปีนี้เพิ่นเอาวันเกิดบอสโจเป็นหลักเนาะบอสโจเพิ่นเกิดวันที่ 28 มิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อเป็นมื้อปิดฤดูกาลวันที่ 28 มิถุนา 2568 นี่ละเป็นมื้อปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพร้อมกันนี้กับวันที่ 13 หลังจากปิดฤดูกาลแล้วเพิ่นก็ยกเวทีใหญ่มาที่ขอนแก่นเลยพี่น้องยังบ่รู้สถานที่เด้อก็สิเป็นการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนั่นล่ะนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวสารของทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วพร้อมกันนี้นะคะ พี่น้องวันที่5ที่สิฮอดนี่หรือว่ามื้อนี้เพชรเว้าวันที่4มื้ออื่นเมษายนวันที่5เมษายนนะคะ พี่น้องโปสเตอร์นะคะ หนังคายอ้อ จะออกอย่างเป็นทางการ ถือว่าเป็นโปสเตอร์หนังคายอ้ออย่างเป็นทางการจะออกมาแล้ว เด้อพี่น้องคอยติดตามรับชมกันแล้วกันวันที่5เมษายนนั่นเองนะคะ พี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวจากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องนะคะ ถ้าหากว่าเป็นข่าวที่ได้รับ คำสั่งจากทาง ผู้ว่าราชการก็ไอ้เพิ่นลงอีกคลิปหนึ่งก็คอยไปเบิ่งเอาก็แล้วกันนะคะ พี่น้องว่ามี ข้อความว่าจังใดแน่นะคะสำหรับเรื่องเล่าวของการไปทำการแสดงมือนี่นะคะ พี่น้องไปทำการแสดงอยู่ที่ตลาดเช็คอิน 12.5 ตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ พี่น้องมือว่านนี้ก็ไปทำการแสดงอยู่ที่ชลบุรีนะคะ รอบนี้สิเดินทางประมาณ4 มื้อนะคะ พี่น้องต่อจากนี้ก็จะไปเป็นอยู่จังหวัด ต่อจากนี้ก็จะไปสระแก้วนะคะ พี่น้องตามไปด้วย ผมเป็นสระแก้วพี่น้องสระบุรีนะคะ พี่น้องสำหรับวันที่5เจอกันที่สระบุรีวันที่6เจอกันที่สุพรรณนั่นเองนะคะ พี่น้องนี่คือข่าวจากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้อง และพร้อมกันนี้นะคะ พี่น้องก็แสดงความยินดีนะคะ กับการเปิดจองเหมารอบเหมาโรงนะคะ พี่น้องสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเพิ่นเปิดจองอยู่เด้อพี่น้องยังคงเปิดจองอยู่นะคะ ตอนนี้ได้60รอบพอดีสำหรับรอบที่60นี่เห็นที่ว่าจะไปที่อำเภอบ้านดุงนะคะ พี่น้องพอได้ยินว่าเพิ่นจะไปทำการแสดงอยู่บ้านดุง ในวันที่8นะคะ พี่น้องได้มีการจองเหมารอบเหมาโรงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ใดอยู่ทาง บ้านดุงนะคะ พี่น้องก็ไปสนับสนุนคุณสนั่นแสนศรีหรือคุณสนั่นเครื่องครัว สินค้าเบ็ดเตล็ดเด้อพี่น้องเด้ออำเภอบ้านดุงเพิ่นได้จองนะคะเหมารอบไปอีกแล้วเป็นรอบที่60พอดีพี่น้องย่าวไปย่าวไปพี่น้องให้มันฮอด100เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นตั้งไว้ว่าเพิ่นอยากได้100รอบนะคะ พี่น้องซอยกันแชร์ออกไปนะคะ แนะนำกันไป 35,000 คะแนนในการเหมารอบเหมาโรงแต่ละรอบนั่นเองนะคะ เจ้าจักรอบก็สุดแท้แต่ท่านนะคะ เป็นความกรุณาอย่างสูงกันแล้วกัน ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมนะจ้าเด้อ เฮงๆปังๆสู้ผู้สุคนกันแล้วกันนะคะ สวัสดี
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ